นายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่าตามที่มีความกังวลว่าผักไฮโดรโปนิกจะสะสมสารไนเตรตส่งผลให้เพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งต่อผู้บริโภคนั้น ในความเป็นจริงทั้งผักไฮโดรโปนิกและผักที่ปลูกในดินล้วนมีสารไนเตรตตกค้างอยู่ ความเข้มข้นของสารไนเตรตในผักยังขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่นชนิดของพืช ความเข้มข้นของสารละลายธาตุอาหาร สภาพแวดล้อมและฤดูกาลในการปลูก ซึ่งพื้นที่ในเขตร้อนแสงแดดมากจะทำให้สารไนเตรตจะสามารถสลายตัวได้เร็ว จึงยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดเกี่ยวกับปริมาณไนเตรตที่ตรวจพบในผักไฮโดรโปนิก อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนสารไนเตรตเป็นสารก่อมะเร็งในพืชผักนั้นเป็นไปได้น้อยมาก เมื่อเทียบกับสารไนเตรตจากอาหารประเภทเนื้อสัตว์แปรรูป ดังนั้นเรายังคงสามารถบริโภคผักไฮโดรโปนิกได้ แต่ควรล้างทำความสะอาดอย่างถูกวิธีก่อนรับประทานเสมอ โดยข้อมูลข่าวดังกล่าวจึงอาจทำให้ประชาชนตื่นตระหนกและเข้าใจคลาดเคลื่อน ขณะที่นายแพทย์จินดาโรจนเมธิน ผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติได้กล่าวเพิ่มเติมว่า แนวทางการลดไนเตรตในผักก่อนบริโภคคือการนำผักไปต้มในน้ำเดือด หรือนึ่งเป็นเวลา 10 นาที สามารถช่วยลดค่าไนเตรตในผักได้ อีกทั้งการแช่ผักในน้ำเปล่าน้ำเกลือและด่างทับทิม ก็มีแนวโน้มที่จะช่วยทำให้ค่าไนเตรตลดลงด้วยเช่นกัน โดยสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นการบริโภคผักไฮโดรโปนิกหรือผักที่ปลูกในดิน ควรเลือกบริโภคผักที่มีความหลากหลาย และล้างผักให้สะอาดทุกครั้ง เพื่อให้ได้สารอาหารที่เป็นประโยชน์สูงสุด